นิสิต สินธุไพรอดีตแกนนำนปช.บุกโรงแรมรอยัล คลิฟบีช พัทยาต้องรับโทษคุก สี่ ปีไม่รอลงอาญาตามคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งเป็นคำพิพากษาที่มีความสำคัญต่อการกระทำของเขาศาลจังหวัดพัทยาจึงได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาพร้อมที่จะพิจารณาคำพิพากษาที่มีความสำคัญต่อการกระทำของนิสิตอีกด้วย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลจังหวัดพัทยาจึงพิพากษายืนคำพิพากษาที่มีความสำคัญต่อการกระทำของนิสิต สินธุไพรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเขาเป็นแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่ หกหนึ่งแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หลบหนีคำพิพากษาจากนั้น เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวนิสิต สินธุไพรส่งศาลจังหวัดพัทยาเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย ศาลฎีกาพิพากษายืนคำพิพากษาที่มีความสำคัญต่อการกระทำของนิสิต สินธุไพรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเขาเป็นแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช.ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่ หกหนึ่งแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่หลบหนีคำพิพากษาจากนั้น เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวนิสิต สินธุไพรส่งศาลจังหวัดพัทยาเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย